นี่แค่เบานะยังเสี่ยงทรัพย์ขนาดนี้ลูกอย่างเงี้ยขโมยเงินพ่อแม่ออกไปฉ้อโกงเงินพ่อแม่ออกไปเนี่ยเรียกว่าวิบากอย่างเบานะที่เราเคยทำวิบากของการที่เราไปลักทรัพย์ไว้ อทินนาทานา กาเมสุมิจฉาจารละเว้นจากการฆ่าสัตว์ กาเมสุมิจฉาจารละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เราไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราหรือเปล่าเราไปเอาสามีภรรยาของอื่นของคนอื่นมาเป็นของเราหรือเปล่าเราไปชอบใครไปเป็นประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดในกามนี้วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต ผู้ชายบางคนลองดูสิฉุดลูกสาวเข้าไปหรือเอาไหม อาฆาตญาติโกโหติกาญาติสาโลหิตเขาจะอาฆาตต่อเราไหมอาฆาตก็ต้องโกรธอยู่แล้วถูกต้องป่ะเพราะเอาลูกเข้าไปแล้วไม่บอกอ่ะเนี่ยเรียกว่าประพฤติผิดในกาม วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูก่อศัตรูก็เราเกลียดเราทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาเกลียดเราทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยนี่ไงวิบากอย่างเบาที่ได้รับผลของการทำในปัจจุบันทันด่วนเดี๋ยวนั้นเลย ข้อที่สี่คือมุสาวาทา เรายังมีการพูดโกหกกันอยู่หรือเปล่า การโกหกยังมีโลกนี้ไหมพูดไม่จริงต่อความจริงนี้ไหม เขาบอกว่าหนึ่งเรากลับไปโกหกว่าสองเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิม เขาบอกมาว่าห้าแต่เราบอกว่าเราจะเอา10เรามีการโกหกเพื่ออยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเราไหม โกหกในสิ่งที่ผิดจากหลักสัจจะความจริงเราทำไหมแม้แต่เพียงการโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆคือการโกหกเพื่อให้เกิดความสบายใจเรายังโกหกอยู่ไหมถ้ายังโกหกอยู่ก็รับวิบากแห่งการโกหกวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อมีการที่คนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง จะมีคนกล่าวตู่เราเสมอ ดังนั้นทุกวันนี้ใครที่โดนใส่ร้ายป้ายสีแสดงว่าในอดีตเคยทำวิบากตัวนี้มาคือการพูดโกหกอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยละอายความชั่วเกรงกลัวต่อบาปต่อการโกหกพยายามหลีกเลี่ยงความผิดของตัวเองตลอดเวลา ทำผิดปุ๊บ ก็แถไถในการโกหกต่อไปไม่ยอมเปิดเผยความจริงออกมาทั้งที่โดนจับได้เรียบร้อยแล้ว วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อมีคนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เนี่ยน่าจะโดนวิบากตัวนี้มาเยอะ น่าจะเคยทำเหตุปัจจัยเหล่านี้มาเยอะเพราะทุกวันนี้โดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงเยอะมาก หลายอย่างต่อหลายอย่างแม้แต่นะไอ้นั้นก็ เนี่ยชอบใครอยู่ก็พูดได้ ฉันมีเจตนาในการรักษาศีลห้าวันนี้ ไม่ต้องไปนั่งอาราธนาศีลให้เสียเวลาก็ได้ศีลไม่จำเป็นต้องไปขอจากพระเพราะศีลมันคือความปกติในชีวิตของพวกเราอยู่แล้ว เราใช้ชีวิตเป็นปกติต้องใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตในการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผู้โกงดื่มสุราใครละเว้นจากสิ่งนี้ได้เรียกว่าชีวิตที่ปกติ ใครยังทำผิดจาก5ข้อนี้อยู่เรียกว่ายังใช้ชีวิตแบบผิดปกติ ศีลห้าข้อเนี่ยเรียกว่าคนที่ยังทำผิดอยู่เรียกว่าภัยเวร ภัยเวรห้าประการ ภัยเวรห้าประการใครที่เป็นผู้พ้นจากภัยเวรห้าประการนี้แล้ว โสดาบัน โสดาบันเนี่ยเป็นอบายภูมิเลย ไม่สามารถไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอีกได้ต่อไปอีกเป็นไปไม่ได้แล้วไปเกิดไม่ได้อีกแล้วปิดไปคือมนุษย์และเทวดาเท่านั้น พวกเราทำบุญกันทุกวันนี้ปรารถนาอะไร ไปเกิดเป็นเทวดาถูกต้องไหมตายแล้วจะกลับมาเกิดมนุษย์เป็นนางฟ้านางสวรรค์ อีพวกที่ชอบไปเย้ยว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 กันหน้าแห่นาคอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นตามโยมด้วยเนี่ย เพราะมันเปิดดนตรีดังสนั่นวัดไปหมดอ่ะแล้วพระก็นั่งอยู่ในโบสถ์เนี่ยเปิดเพลงอะไรขึ้นมาเนี่ยพระท่านจะลุกขึ้นมาแดนด้วยแล้วทุกวันเนี่ย ในการที่เราไปมีความเชื่อแบบนั้นว่าเต้นหน้านาคลำหน้านาคมันช่วยเราไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปเป็นนางอัปสรสวรรค์เดินไปส่องกระจกหน้าตัวเองก่อนจ้ะว่าเราเนี่ยเหมาะสมต่อการเป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือเปล่าส่องกระจกก่อน ดังนั้นการลำหน้านาคเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นผิดของตัวเราเอง คิดว่าจะไปเกิดเป็นเทวดาถ้าแค่ลำแล้วไปเกิดเป็นเทวดาได้เราจะมานั่งวงอยู่วัดกันเพื่ออะไรจะถามจริงก็ไปรองานบวชแล้วไปยืนเต้นเย้ยวๆอยู่หน้ากระจกแล้วใช่ไหมล่ะ เราขวนขวายในการทำความเพียรแทบตายพระพุทธเจ้าขวนขวายในการแสวงหาโมกขธรรมจากความพ้นทุกข์นี้แทบตาย ตลอด6 ปีที่พระองค์แสวงหาโมกขธรรมโอ้โหหนักหนาสาหัสจะเป็นจะตายสลบสลายปางตายไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่คราวตลอด6 เดือนที่พระองค์บำเพ็ญทุกกิเลสกิริยาเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์กว่าจะเอาอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดมาสอนกับเราพ้นทุกข์ได้แต่เราไปมักง่ายคิดว่าแค่การลำหน้านาคเนี่ยมันสามารถทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ เรารู้ไหมการไปสู่สุคติโลกสวรรค์เนี่ยมันจะไปสู่ได้ด้วยการทำสองอย่างอย่างบ่อยซ้ำหนึ่งคือการรักษาศีลห้า สองคือการให้ทาน กลุ่มนี้ใครทำมากทำบ่อยพวกนี้ส่วนใหญ่จะไปเกิดเป็นเทวดา ก็เทวดา6ชั้นอ่ะ จตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรณีปรมินิตวัสวัตีนี่เรียกว่าเทวดาชั้นกามภพแต่ละคนก็จะไปเกิดในภพของตนอย่างเงี้ยทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งไปเกิดตามมากเท่านั้นพวกนี้เป็นเทวดาชั้นกามภพยังเสพกามอยู่ กามาวจรยังอยู่ในกามภพยังอยู่ในการเสพกามยังมีการร้องรำทำเพลงติดในกามอย่างหนักหนาสาหัส มีความสุขเสวยผลจากการกระทำในฐานะมนุษย์ที่เคยรักษาศีลห้าการให้ทานมาเยอะ ก็ไปเสวยสุขในวิมานชั้นฟ้า แต่เมื่อตายจากภพของเทวดาไปไหนล่ะนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเหมือนเดิมไม่พ้นเห็นไหมมันยังไม่พ้น แต่เราบอกว่าเราปรารถนาจะไปเกิดเป็นเทวดาไปเป็นนางฟ้าไปเป็นนางอัปสรสวรรค์แต่เรากลับไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องว่าเราจะไปเกิดตรงนั้นได้แบบไม่ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอีกเลย มันต้องไปให้ถึงภูมิธรรมที่เรียกว่าพระโสดาบัน โสดาบัน คุณธรรมของโสดาบันคือละสังโยชน์3ข้อแรกให้ได้สักกายทิฏฐิเห็นให้ได้ว่ากายของเราไม่ใช่ของเราขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของเรา เห็นให้ได้ก่อนแต่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นยังมีความผูกติดถือติดกับมันอยู่ยังมีความสยบมัวเมายังมีความพอใจอยู่แต่รู้แล้วว่าไม่ใช่ของเรา แต่พวกเราเนี่ยมันยึดหมดยึดไม่พอไม่รู้ด้วย ยึดด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาคิดว่าทุกอย่างเป็นของเราคิดเองเออเองแต่ความเป็นจริงเกิดขึ้นโดยเหตุและปัจจัยโสดาบันเห็นอย่างนี้ได้แล้ว วิจิกิจฉาหมดความลังเลสงสัยต่อการตรัสรู้ในธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว นี่อย่างพวกเรายังมีการสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ใช่แล้วที่อาจารย์พูดมาจริงเปล่าพระพุทธเจ้าทำแบบนั้นได้จริงแล้วเนี่ยลังเลสงสัยในการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทเป็นวงรอบแบบนี้จริงเหรอใช่หรือเปล่านี่มันจะมีความลังเลสงสัย ยังไม่หยั่งลงมั่น แต่เมื่อเราก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาปัตติมรรคเราจะรู้แล้วว่าการทำเพื่อการศึกษาเล่าเรียนการศึกษาหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยจะขาดจากกันเลยว่าเราจะไม่สงสัยในคำของพระองค์อีก ตัวสุดท้ายคือศีลปตปรามาส ศีลปตปรามาสเนี่ยนะศีลปตปรามาส ตัวเนี้ยเป็นตัวเหตุเป็นมูลเหตุที่ทำให้เราเนี่ยยังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย อันมีเป็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวอีกแล้วเราจะไม่ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่เบิกแว่เวียนเทียนไม่อ้อนวอนขอร้องไม่ดลบันดาสารกล่าวไม่ทำพิธีกรรมสักแก่สักลำไม่อ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลอีกเลยเพราะอะไรเราไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยอีกแล้ว เราจะมีที่พึ่งสูงสุดอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายได้คือพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์และอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่เราได้ และบวกกับศีลห้าของเราจะไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยเป็นศีลห้าที่พระอริยเจ้าพึงพอใจอย่างยิ่ง เนี่ยคุณสมบัติโสดาบันสามประการแรกถ้าใครทำได้เนี่ยสามข้อเนี่ยมันเรียกว่า สังโยชน์เบื้องต่ำโอลัมภกิยสังโยชน์เป็นสังโยชน์เบื้องต้นที่พวกเราทุกคนมาฟังธรรมจุดประสงค์เพื่อละสังโยชน์สามข้อแรก เอาข้อแรกให้ได้ อย่างน้อยให้เป็นสัทธานุสารีให้ได้ธรรมานุสารีให้ได้ สัทธานุสารีคือศรัทธาอย่างลงมั่นว่าตาหูศรัทธานุสารีนะศรัทธาเลยเชื่อมั่นอย่างชัดเจนไม่หวั่นไหวเลยว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของฉันแน่นอนแต่อาศัยเหตุปัจจัยในการที่ผัสสะไปกระทบและมีวิญญาณทางตาเข้ามารู้แจ้งในอารมณ์นี้แล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเอาตาไปกระทบอะไรอีกวิญญาณก็มารู้ทางตาแล้วก็ไหลไปตามอารมณ์ได้มาในความเพลินแล้วมันก็ดับไปถ้าเห็นตามนี้ได้ศรัทธาเชื่อมั่น จบเลยนี่เรียกว่าศรัทธานุสารีเป็นโสดาปัตติมรรคแล้ว ปิดอบายภูมิเหมือนกันเพราะจะไม่ตายก่อนได้โสดาปัตติผลอย่างแน่นอน